จากกรณีข่าวที่หลายคนค่ะจับตามองสำหรับความสัมพันธ์ของทางด้านนางร้ายซุปตาร์อย่างคุณเป้ย ปานวาดและก็สามีอย่างคุณป๊อปนิธิค่ะ หลังจากที่พบว่าทั้งคู่ค่ะได้มีการ unfollow Instagram กันไป รวมถึงใน Instagram ของทางด้านคุณเป้ยก็ได้ลบรูปคู่ของสามีอย่างคุณป๊อปเนี่ยออกจนเกลี้ยง Instagram เลยและไม่เพียงเท่านั้นค่ะ เพราะว่าทางด้านคุณเป้ยเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ Facebook ครอบครัวค่ะ เป็นรูปของเธอกับลูกๆทั้งสองคนโดยไม่มีภาพของสามีเธออยู่ด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะทางด้านคุณเป้ย ปานวาดค่ะ เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วค่ะหลังจากที่โดนจับตามอง โดยเขาค่ะก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้เลิกติดตามไม่ได้ unfollow สามีนะ แต่ว่าเขาบล็อกไปเลย และเหตุผลที่บล็อกเขาก็บอกว่าเขาต้องการดูแลจิตใจตัวเอง พร้อมบอกว่าความรักในครั้งนี้ ไม่ได้มีน้ำตาเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งบอกว่าผ่านการคุยกับสามีอย่างคุณป๊อปแล้ว แต่ว่าคุณเป้ยก็บอกว่าตอนนี้สถานะของทั้งคู่ค่ะไม่ขอตอบว่าเป็นยังไง แต่ต่อจากนี้เขาบอกว่าเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อลูกๆเท่านั้น และเขาบอกว่าอยากให้เรื่องนี้ค่ะ ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดกับลูกของเขาซึ่งก็ต้องบอกว่าหลังจากที่เกิดเรื่องค่ะทางด้านคุณเป้ย ปานวาดเนี่ยเป็นฝ่ายเดียวค่ะที่ออกมาให้สัมภาษณ์ในขณะที่อีกฝ่ายค่ะ ก็คือคุณป๊อปนิธิเนี่ยไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หรือออกมาเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น โดยคุณเป้ยก็ยังบอกค่ะว่าอยากให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาได้พูดบ้าง และล่าสุดค่ะทางด้านคุณป๊อปนิธิสามีของคุณเป้ย ปานวาดค่ะได้ออกมาเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมแล้วเป็นครั้งแรก หลังจากที่เกิดเรื่องราวดราม่ามาได้ 2-3 เดือนค่ะ โดยคุณป๊อปนิธิค่ะได้ออกมาโพสต์รูปภาพคู่กับมือน้อยๆที่ประกอบกันเป็นรูปหัวใจ และได้มีการเขียนข้อความอย่างหวานเลยค่ะว่า you make my day ซึ่งงานนี้ค่ะก็ทำเอาหลายๆคนค่ะเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่ามือดังกล่าวเนี่ยเป็นมือของใคร และหลายๆคนค่ะก็มองว่าอาจจะเป็นมือของลูกสาวอย่างน้องปาลินหรือเปล่า เอาเป็นว่าค่ะก็คงต้องรอทางด้านคุณป๊อปเนี่ยออกมาตอบอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามือดังกล่าวเนี่ยเป็นมือของใครกันแน่ค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์